ลิกเตอร์กูได้ตัวเติมแล้วเจม
Skin แหละ
ฮะ
skin แหละ
ซื้อตัวไอ้เหี้ยตอนนั้นไม่มีตังค์
อ๋อโน skin แต่เอาตรงนะ
skin ฟรีในตัวเสียตังค์
อ๋อ
เอ้าคือมันลดราคามันลดราคาช่วยไม่ได้เจมตามสถานะ
อย่างนี้นี่เอง แต่ถ้าลิกเตอร์เอาดีก็คือเป็น skin Star Wars นั้นคุ้มกว่า
กูได้ skin ฟรีไป skin นี้ไอ้ นานีน้ำชา
เอ้ยโดนด้วย skin เนี้ย เฮ้ย skin นี้ฟุกด้วยยะ ฟุก
มันคำนวณมาแล้ว
มันอยู่แกคอนโดสักด้วย นี่ไง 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 ไปดีกว่าเว้ยกูถอยแล้ว กูถอยแล้ว กูถอยแล้ว เฮ้ยรวบสวย
มันดัง
<laughs> อะไร เอ้ย ได้วะ อะไร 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 อย่าห้าว อย่าห้าว อย่าห้าว
นั่นแหละ
กูอะต้องพูดตัวกูกูห้าว ในโทรศัพท์ใหม่มานี่กูห้าวจริงๆ
สปอร์ต
ไปแล้ว รวบนานด้วยแหละแอนเน็ตชอบอย่างชอบเลย
ตั้ง
โอ้ยต่างคนต่างโลเว้ยอย่างชอบเลย เฮ้ย อีกนิดมา ถอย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  เฮ้ย ไม่กลับซะด้วยป1/2เลยนะป1/2น้องซองครับ อะไรครับเนี่ย
เรื่องมันยังไม่ เกมกับยิวให้ไม่ได้
รอหาจังหวะ รอ
ยิงคลิปเกินให้ก็ไม่ได้
นี่ไง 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 ตัวดีเลย
รอมันมา รอมันมาค่อยรวบ
อันนี้ backup ครับ โอ้โห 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 มาทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม โอ้โห ให้ไปดีกว่า โอ้ย stun กู
เข้าข้าง มันจะเข้าข้างบ้าน
มังกรนะ มังกรนะ อ้าว โดนอย่างนี้ มังกรหัวด้วย เฮ้ย มันปล่อย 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 มันอยู่หมดเลย มันเฮ้ย งัดสวย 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 ตาย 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 เรียบร้อย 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 เอาไง ไออีกนิดมึงยังไง โอ้ย มึงนี่ก็สตันกูเนาะ
ไอ้เชี่ยอย่างชอบแล้วจะบอกเนี่ยอย่างชอบ
เอาเป็นล่ะ นี่นี่นี่เฮ้ย มันยังไม่ปลดหมดเทพนะ นี่ไง เรียบร้อย มันเปิดไม่ทันละ สตันก่อน เฮ้ย ชิบหายละ โอเค triple kill คุณโฮชิซากุโนะ เฮ้ย
กลัวอะไรก็คอมโบนะครับก็คอมโบ
มันอยู่ในการคำนวณ ขอกลับก่อน ขอกลับก่อน ใจเย็น ขอกลับก่อน
ไปกันเลนไง ช่วยใจซัพพอร์ตหน่อย
เอฟเฟกต์ถ้าเอฟเฟกต์วิ่งสวยจังวะ สวย
เออ ขอโทษทีเก็บรีคอเวอรี่ไปแล้ว
อืม
ตาทีละสถานะ สถานะ
รอบนี้อันนี้สถานะก็ได้หรือเปิด map ก็ได้ เพราะแม่งฝั่งนู้นแม่งตัวซีซีอยู่ว่า
อีก4 วิเราไปดูเนี่ยเราบอกให้ติดกัน
ได้4 วินั้นเหรอ
กูว่ามันคือใช่
เออไปเฮ้ยกลาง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 15พอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ที่บอก
เฮ้ย stun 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 เรียบร้อยไป
เจม
ว่าเปิดโหมดเทพมันเปิดโหมดเทพยัง อุ้ย
สเปเซอร์
มันเปิดโหมดเทพแล้วมันเปิดโหมดเทพแล้วมันเปิดโหมดเทพแล้วตาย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 อุ้ยไม่ตายด้วย ตายหนึ่งตายสอง
お前はもう死んでいる。
ตายสาม เรียบร้อย double kill แม่งลัดกูด้วยคิซี่กูคิซี่ทีมกู
คิกซี่มันล้างแต่เพื่อนผันแล้ว
เออสุดๆเลย
เจ๊เอารับไป
เย้ยเฮ้ยใครเข้าไปอ๋อคุณชิ ไป
สวยสวย
ไหว แล้วกูลาดด้วยลาดมันด้วย แกไม่มีสิทธิ์ที่จะมาลาดว่า อุ๊ยอุ๊ยพอกูถอยเลย ใครเข้าไป ตีไปโอเคมึงลาดด้วยสุดยอดโลมิงที่แท้ทรู <laughs> สุดยอดสตาร์ทไปอยู่หลังให้อยู่หลังให้อยู่หลังให้ เฮ้ยบน
บอกเลยเจม ดูตัวบน
เล่นกลางแต่ลืมบนเดี๋ยวเดี๋ยวเออยังดีที่คีบหมด
เดี๋ยวมึงกับกูอะตัวอยู่บน
ใช่ไงสตาร์ทเกรงใจป้อมกูบ้าง <laughs> อุ้ย เชี่ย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 
ไป
ไว้อ้อมหลังแล้วอ้อมอนุสาวรีย์แล้ว เฮ้ยอันเนี้ยมันจะอ้อมอนุสาวรีย์จริงๆเฮ้ยเวียนอ้อมแล้วเวียนอ้อมแล้วแล้วเลย อ้าวอ้าวอ้าวอุ้ยมึงรัดกูด้วยโมชิกูฟอร์ดคิวด้วยว่ะได้อยู่ได้อยู่เก็บสไตล์ไอ้เก็บฟอร์ดนะ เขาเรียกว่าการโจมตีครั้งสุดท้ายนี่ครับการโจมตีด้วยฟอร์ดคิวด้วย เฮ้ย mega kill ด้วยโอ้โหสุดๆโอ้โห โมชิ ใจรัด <laughs> ใจจะล้าใจจะขาด เฮ้ยจบเร็วเลยเหรอวะ บาซากะ ไม่รู้อุ้ยเจ็บนะหน้าเจ็บนะหน้าเจ็บนะหน้าเจ็บหน้าเจ็บหน้าบัสมึงเห็นป้อมกูไหม <laughs> กูแม่ง มืดไป โอ้ย อะไรอะไร อะไรเปิดโหมดเทศละ เห็นอยู่เห็นอยู่ อุ้ยเอ้ยมันเปิดไอเนี้ย
เราให้มันเดินเข้ามาใกล้มึงไม่ได้คิวเพื่อนมึงหรอก
ก็มาดิครับก็มาดิครับ มากูตีมังกรโชว์ให้ดูเลยเผื่อมันมาเผื่อมันมา
กูจะเอามานาไม่ใช่เหรอ พี่น่าจะลาดมึงก่อนเฮ้ย
ไม่มีทางหน้ามันอยู่ในการคำนวณอยู่ในการคำนวณอยู่แล้ว
ว่าแต่มึงไม่สนใจเลยบนจริงเหรอ
ไม่ เออกู
โทนมันอยู่นั่นน่ะ
เอาด้วยก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเคลียร์คลิปก่อน มันอยู่พุ่มไม้ อยู่พุ่มไม้เรียบร้อย ยะเคลียร์คลิปไปเราสายห้าวสายทู สายห้าวที่แท้ทู ลิ้นพันหมดแล้วผมจังหวะนี้ ไหลๆเข้าไปเรียบร้อย1ตัว2ตัวโอ้โห ไหลสุดๆสุดจริงเดี๋ยวขอดันให้โอ้โห
お前はもう死んでいる。
หายแล้วเปิดโหมดเทพ
อยู่กลางหมดเลยนะอยากเอาวนไหม
คนหนึ่งคนหนึ่ง
วิเลสอยู่บน
กลัวตัวประกอบทีม <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ทำมาจาก ไปข้างบนเวลาเนี่ย2ตัว3ตัวนะ มาหน่อยครับอันนี้ backup ครับผม
บนหน่อย
บนหน่อยบนหน่อย เนี่ยเวนอมมาโอ้โหมันมาทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวได้หรือไม่ โอ้โหเฮอริเคนบอลแบบสุดยอดนะครับจังหวะนี้ไปแล้วโอเคตัว2ตัว3ตัว ยังไม่จบ ยังไม่จบใช่ไหมอีกนิดมึงยังไม่จบใช่ไหมมึงยังไม่จบใช่ไหมมานี่มึงไปไหนมึงมี
お前はもう死んでいる。
speed ไม่เล่นอะไรแต่กูก็มี speed เหมือนกัน
มันจะมาล้างคิวสักหน่อย
ไม่รู้ว่าแต่ จบแล้วเหรอ <laughs> จบเร็วมาก โอเคกลับ
เจมส์
ว่า
สกอร์
อีกนี้เท่าไหร่
มันจะเป็นไฟ
162ฟอร์ดไบด้วยฟอร์ตี้พูดผิดไม่ได้ฟอร์ดไบ เปิดโหมดเทพยังเปิดโหมดเทพเปิดโหมดเทพแล้วจังหวะนี้โอ้โหกูจะโอ้โหเลยโคตรโลเลยจิบหาย กูไม่น่าห้าวเลยเลือดแม่งเลือดกูขอลาก่อยขอถอยก่อน สตัน <laughs> เรียบร้อยอะไรเขียนบอลไม่ทัน skin นี้ไอเวเลนรู้สึกว่าแผ่นนี้แม่ง buff นะเนี่ยแอบ buff มาเนี่ย คือมึงแบบ skill 2มึงกว้างมากอ่ะ มันก็เกินไปนะ ไม่ต้อง
ไม่ทัน
ไม่ต้องไม่ต้อง ขอ buff ฟ้าหน่อยนะชิ
ไม่ให้
คิดซีมันก็เอา buff แดงอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มีใครมันจะมาล้านหนึ่ง EA ครับเนี่ย โอ้โหแม่งมาทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวรู้ไหม ตีไปตีไปตีไป โอ้โห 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 เฮ้ย
กูไปนะครับ
เรียบร้อย warp โชว์ซะด้วย แต่ warp ก็ป้อมแตกอยู่ดีเรียบร้อย เช้าจริงๆกูเนี่ย
มาชายมาชายผู้ชอบนัว ไม่ใช่หญิงสาวผู้ชอบการนัวเนี่ย เจมส์สถิติใหม่
ทำไมไซตีล่ะ
มึงเปิดดูดีๆมึงจะอึ้ง
เกิดอะไรขึ้นวะ
ดูแค่ของกูนะดูของกูดิ
2-1-16 สุดยอด
12 นาทีเพิ่งตาย
สดสดบอกเลย สดสด <laughs> บอกเลย บอกเลยโรมมิ่งที่แท้ true support ที่แท้ true สุดๆ MVP ได้แก่คุณโฮชิซากุโนะ เอาละครับสำหรับ ROV Review Skin ครั้งนี้นะครับผมสำหรับตัวของ skin แวนนะครับผมสโนนั่นเองนะครับก็ต้องขอตัวกันลาไปก่อนนะครับใครชอบมากกด Like กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับผมสำหรับนี้ขอตัวไปก่อน see you again next time บ๊ายบายครับผมสำหรับ EP หน้าผมจะเป็น skin ของ Data นะครับผมเร็วๆนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มี skin ของน้องซินด้วยนะครับผมเนาะกดติดตามได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมติดตามโฮชิซากุโนะด้วยแล้วก็อย่าลืมติดตามคุณยะไม่รู้มีช่องหรือเปล่านะช่างมันนะครับผมบ๊ายบายครับผม